It's time for our main event.
สวัสดีครับ
Ricardo Mayorga and Oscar De La Hoya
ไฟต์คลาสสิก ครับรายการที่จะนำเอาศึกมวยโลกแห่งความทรงจำใน
in a 154-pound grudge match for Mayorga's title belt.
อดีตกลับมา รำลึกความมันและความคลาสสิ กกันอีกครั้งทุกวันพุธทาง เพจกีฬาเดลินิวส์นะครับ
De La Hoya has vowed to knock Mayorga out
สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ
as payback for the abuse heaped upon him
14 ปีที่แล้วครับ ศึกมวยป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับของ
throughout an especially ugly promotion. As for Mayorga, he claims he wants to punish De La Hoya for having embarrassed his idol Julio Cesar Chavez
WBC นะครับ ริคาร์โด มายอร์กาครับเจ้าของตำแหน่ง ชาวนิคารากัวนะครับเจอกับเดอะโกลเด้นบอยครับออสการ์เดลาโฮ
10 years ago.
ยา
The moment has finally arrived to back up all the tough talk.
คู่นี้ชกกันไปเมื่อ 6 พฤษภาคมปี 2006 ครับที่สังเวียน
Seeks respect.
MGM Grand ในลาสเวกัสครับแล้ว ก็นี่ครับ
Keep talking as much as you want, get under my skin as much as you want.
เดือด ตั้งแต่ก่อนชกโอ้ โหเรียกว่าคู่นี้
From the MGM Grand of Las Vegas, for the sold-out thousands in attendance
นี่ ด่ากันมาตั้งแต่ก่อนชกเป็นเดือนๆนะครับว่ากันอย่างนั้น
and the millions watching around the world.
โดยเฉพาะฝั่งของริคาโดมายอร์กานี่โอ้โห
Ladies and gentlemen, let's get
ดูถูกเหยียดหยามเหยียดหยันเดลาโฮยาซะไม่มีดีนะครับ
ready to
อะไรครับไมเคิลบัฟเฟอร์ครับโฆษกเสียงทองเจ้าเก่าครับ มาพร้อมประโยค
Tonight,
ทองของเขาครับ Let's get ready to the rumble นะครับ
he is the challenger, the former junior lightweight, former lightweight,
นี่คือ ผู้ท้าชิงในวันนั้นครับ
former junior welterweight, former two-time welterweight,
ขึ้นเวทีด้วยดีกรี
former two-time super welterweight,
แชมป์โลก 6 พิกัดน้ำหนัก 9 เส้นครับ
and former WBO middleweight champion of the world
เข็มขัด 9 เส้นครับ ซุปเปอร์สตาร์ ของวงการมวยโลกแล้ววันนั้นนะครับ
from East LA, the Golden Boy,
เรียกว่าเป็นการ comeback กลับมาเป็นไฟต์แรกในรอบ 20 เดือนครับ
Oscar De La
สำหรับ The Golden Boy ครับออสการ์เดลาโฮยาครับแน่นอนครับแฟนๆรอคอยครับกรี๊ดกันสนั่นไปเลยครับ
Hoya. And his opponent, across the ring, fighting out of the blue corner, wearing black, official weight,
ส่วนนี้ครับ เจ้าของตำแหน่ง แชมป์โลกครับจากนิคารากัวครับ
153 1/2 pounds. His professional record consists of 27 victories, including 22 knockouts,
สถิติวันนั้นชนะ 27 แพ้ 5 เสมอ 1 ครับน็อก 22
5 defeats with 1 draw, 1 no contest, and 2 world titles. From Managua,
จากเมืองมานากัวครับประเทศนิคารากัวครับ
Nicaragua, the former undisputed
นี่ก็แชมป์โลก
welterweight
2 พิกัดน้ำหนักเหมือนกันนะครับเป็นอดีตแชมป์โลกเวลเตอร์เวทครับแล้วนี่ขึ้นมาเป็น
champion of the world, the reigning, defending
แชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท
WBC Super Welterweight
ของ WBC ครับ
champion of the world, El
เจ้าของฉายาเอลมาทาดอร์ครับริคาโด
Matador,
มายอร์กา
Ricardo Mayorga.
เสียงโห่สนั่นไปเลยครับ แต่ว่าก็มีเหมือนกันนะครับแฟนมวยนิคารากัวครับเข้ามาเชียร์ ดูครับ ตอนจะชกนี่ยังด่าไม่หยุดนะครับ ผู้ตัดสินเจเนดี้ครับบอกไม่ฟังก็ไม่ต้องฟังครับ เข้ามุมเตรียมชกกันดีกว่าครับ
They don't touch gloves. There's been a lot of drama leading up to this moment.
นี่ครับ หน้าตามุ่งมั่นมากนะครับออสการ์เดลาโฮยา
How much drama
ในวันนั้น
will we have
We are told that what Ricardo Mayorga said to Oscar De La Hoya in Spanish is, I'm 172 pounds.
นี่ครับ ผู้ ตัดสิน ขออภัยครับผู้บรรยายข้างสังเวียนวันนั้นครับจิมแลมลี่นะครับทีมงานของ
Now it's on.
HBO ก็บอกว่า
Let's go.
I like that. It shows he's coming in at a good mental state of mind.
มายอ ก้าบอกกับออสการ์เดลาโฮยาว่า ตอนที่ชกนี่เขา172 ปอนด์ครับเพราะฉะนั้นเตรียม
De La Hoya starts with a jab to the body.
เอาไว้ให้ดีเลยครับ เตรียมรับมือเอาไว้ให้ดีครับ
Mayorga tries a right hand upstairs and throws a roundhouse left hook.
เริ่มเลยครับยกที่1มายอก้ากางเกงดำครับ ส่วนเดลาโฮยา
Mayorga throwing big shots from the outside or from the get-go.
นี่ กางเกง สีน้ำเงินครับนวมสี ฟ้าโอ้โหเดิน
That's the way it works.
ใส่เลยครับเด
De La Hoya cracks him with a left hook.
ลาโฮยา ไฟ แค้นมันสุมอกครับ
Mayorga hits him with a right cross on the top of the head.
มายอก้าอัปคัต
And two more shots on the very top of De La Hoya's skull.
เอาครับ ไม่มีดูเชิง เลยครับคู่นี้ เด
De La Hoya determined
ลาโฮยานี่หยุดไป 20 เดือนนะครับหลังจากแพ้
to make Mayorga know he's a price to pay for coming in.
บาร์นาร์ดฮอป กินส์นะครับโดนตัดลำตัวโป๊ะ เดียวไปเลยครับ
He's hit him some clean shots.
ในการชิงแชมป์โลก
He looks very calm and relaxed.
เดิมพันแชมป์โลกในรุ่นมิดเดิลเวทนะ ครับซึ่งเราเพิ่งเอา
Hit him with a clean left hook and an excellent body shot that backed him off a moment ago.
มาให้ดูไปเมื่อไม่นานมา นี้นะครับ
I think Oscar's fighting exactly as I expected, not doing a lot of running around.
ย้อนกลับไปดูกันได้หลังจากนั้นเขาหยุดไป 20 เดือนครับ
He's trying to fight by going in close, knowing that
หลาย คน คิดว่าเขาจะแขวน นวมแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่านี่คือไฟต์ comeback ครับแล้วก็ยิงซ้ายครับโอ้
Mayorga has to have a lot of loop on. He's going to try to beat him with short punches. That
Left hook ends Mayorga.
โหหล่นเลยครับ
A right cross followed by a sensational left hook.
ฮุกซ้ายเต็มๆเลยครับ เอาครับมายอก้า
And so much for the notion that De La Hoya didn't have the power to knock Mayorga down.
ก่อน ชกนี่ด่า ไม่ยั้งนะครับแต่ว่าเปิดยกหนึ่ง มานี่
Okay, that was a perfect shot.
นาทีหน่อยๆครับโดนซะแล้วครับ
He was born with that left hook, Manuel.
เอาละครับ แฟน มวย
It came right out of the cradle.
ส่งเสียงกัน อื้อ อึงไปหมดแล้วครับใน
Another left hook lands there.
MGM Grand เดลาโฮยาไม่รีบครับ
Mayorga's okay now.
No, Mayorga's punches is just he can't see those short.
ดูไม่มี อาการเท่าไหร่ ด้วยนะครับมายอก้า
Oscar's going to beat him with those short, active punches.
Manny, we're only 1 minute in.
เอาละครับ เปิดยกแรกมาก็
Well, so much for talking the talk.
มีเรื่องฮือฮาเลยครับโดนเต็มๆเลยครับมายอ ก้า
What a thrill for the De La Hoya fans in the audience. After all the build-up,
แกได้เป็นมวยประเภท
a perfect left hook shot and a knockdown in round one.
โอ้โห บูโดดัน ครับกล้าบุกกล้าแลกครับแต่ ว่าการป้องกันตัว
That's the left hook he threw against Vargas in the 10th.
นี่เนี่ยแหละครับ
Oscar's got a real strange left hook.
ต่อยนี่
It doesn't look that much.
การ์ดไม่ยกเลยครับ
It is very effective, particularly when he punches when he leaps on his toes.
การป้องกันตัวนี่ เป็นเครื่องหมายคำถามครับ เอาแล้วครับโดน
It's always been his most effective punch.
ซ้ายเดลย่าอีกหมัดหนึ่ง
It lands again.
จะคว้ากอดเดลย่ารัวครับโอ้โห
Two more shots to the body, and Mayorga just grabs him and blows him to the ropes.
เอาแล้วครับ ดูครับแท็กเป็นรักบี้เลยครับมายอก้า
It's an amateur and a professional.
มาก่อนชกกับเปิดยกหนึ่งมานี่เหมือนคนละคนครับ โดนฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่งอัปเปอร์คัตซ้าย ดูครับเดลาโฮย่าได้
Where's the 3-month layoff? Where's all the ring rust? De La Hoya seldom looked better than
จะปิดฉากให้เร็วเลยครับดูครับชุด ใหญ่
sensational first round performance.
ยิงขวาอีกหมัดหนึ่ง
He clocks Mayorga with a right hand.
ไม่เอาแล้วครับมายอก้าโต้ขวามา
But Mayorga is very, very strong.
โอ้โห
And dangerous.
ดูครับไม่เหมือนมวย
Very strong.
หยุดไป 20 เดือนนะครับเดลาโฮย่านี่
He just doesn't have the skills or the coordination.
ออกหมัดเป็นชุดๆเลยครับ ยกหนึ่งก็มันแล้วครับคู่
De La Hoya blocks that with his gloves.
นี้
He's blocked many of Mayorga's wild shots with his gloves
มายอก้า
Yeah,
here in the first round.
พยายามจะตัดลำตัวครับ
Mayorga's punches are very wide. He cannot punch short And Oscar's using that to try to get close
ก่อนชกที่เราเห็นภาพกัน
and
ไปก่อนหน้านี้นะครับโอ้โห
fighting very similar to Trinidad.
Well,
มีทั้งด่าเดลาโฮย่าเป็น
already the reckless aggression that Mayorga usually throws has been tempered.
แหม ใช้คำ ประเภทเหยียดเพศที่3ไปนู่น เลยครับ
Well, I read some excited talk about how
หาว่าเดลาโฮย่านี่เป็น
viciously Mayorga attacks the heavy bag.
พวก แหม ข้ามเพศไป
Notice to Mayorga's corner, the heavy bag doesn't hit
เลยครับ
The heavy
back.
หมดยกที่ 1ครับ
bag doesn't punch back.
มา
Right here you see Oscar land a very short punch right here
ดูอีกทีครับอา จารย์ขวานำ ไปก่อนนะครับแล้วก็ฮุกซ้ายครับ
because Mayorga has to have too much loop room, and
โอ้โห หมุนติ้วไปเลย มายอก้า
Oscar just such a much more accurate pinpoint puncher.
ดูอีกมุมครับ ขวานี่ไม่จังเท่าไหร่แต่ซ้ายนี่ครับเต็มเต็มเลยครับ
Maybe Mayorga should have left
โอ้โห โดนเข้าไปนี่มอง
the sleeping prince
เงยหน้าขึ้นมามองอย่างแหมตกใจเหมือนกันนะครับมายอก้าโดน
sleep
เร็วเลยครับยก
instead of waking him up
ที่ 2 ครับดูกันต่อ
with all of that vituperation.
CompuBox numbers in round one.
ค้างกันเอาไว้นะครับว่ามายอก้านี่โอ้โหก่อนชกนี่
Mayweather 10 out of 6, or check it. Mayorga 10 out of 65. De La Hoya 15 out of 41.
ด่าเดโลยา ไม่มีชิ้นดีนะครับ
And of course, the huge left hook produced the knockdown.
ด่าไปถึง
Had the Mayweather audience shut because across the ring I saw Floyd Mayweather Jr.
เรียกว่าแหม ลูกกับเมีย ด้วยครับโอ้โหเดโลยานี่ ยอมไม่ได้ครับ
very excited about what he saw De La Hoya do in
Yeah,
1 2 3ครับ
round one.
ลุยเข้าไป
Oscar's going to go after him now. The short left hook, I think, is going to be the, I think, his real ticket.
แหมด่า กันเองยัง พอคบกับด่าเมียที่ เคารพคบไม่
Well, you heard Floyd Mayweather Sr.
ได้ครับเดโลยานี่ ลุยเลยครับ
saying you can knock him out right now if you focus on your jab.
ไม่มีดูเชิง
But Oscar's not jabbing enough. He should jab a lot. Good instructions, but he's not following his coach's instructions.
ยืนแยบครับเดิน แยบนำร่อง
There he shoots the jab twice.
เข้าไปก่อนครับเดลาโฮย่า
And he's jabbing
Shoots it again.
กระแทกแยบ
at Mayorga's eye, which is very smart. He's not jabbing low, he's jabbing at his
นอกจาก ด่านี่ แหม
He jabbed him again, and he's beating him to the punch.
eye. Yeah.
ภาษากายของ มายอก้า
Now that he's unleashed the jab, he's starting to see the results Mayweather suggested would come.
เวลาเผชิญ หน้ากันนี่โอ้ โหทั้งในงานแถลงข่าวทั้งใน การ
You keep jabbing at his eye, he obstructs his vision, and then when he lands a big shot, he'll never see it.
ถ่าย วิดีโอโปรโมทการชกนี่โอ้โห แต่ละ อย่างครับ
Mayorga got in a couple of good shots, including a left hook.
มีตบ
The right hand is blocked.
หน้าเดลาโฮย่าด้วยนะครับในการแถลงข่าวเนี่ยเกือบจะวางมวย กันหลายรอบเลยครับ
When he loops them from over the top, Oscar can see them coming.
Yeah.
ตัดลำตัวยิงขวา
I think Oscar's fighting a really smart fight to the way he's fighting him,
บน ต่ำไป หน่อยครับเจเนดี้ เตือน ยิงขวา
blocking him, making him throw all those wide punches to the outside.
อัปเปอร์คัต อ้าวละ ครับมาเป็นชุดๆครับมายอก้ายิงขวา
Oscar's picked off every one of these shots with his gloves. That one just missed. Now he gets in a right hand, does Mayorga, chopping over the top.
เอาละครับ มายอก้านี่ไฟที่ว่ากันว่าแจ้งเกิด บน เรียกว่าเวทีมวยโลกระดับโลกนี่ก็คือการเอาชนะเวอร์นอนฟอเรสนะครับ2ไฟต์ติดๆนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าแหม เขานี่ชนะเวอร์นอนฟอเรส
De La Hoya telling us yesterday, incidentally,
ที่ เอาชนะเชนมอสลีย์นะครับ
I'm standing straighter up
แล้วก็เชนมอสลีย์นี่
than ever before in my career, and therefore I'm seeing punches better.
ชนะเดลาโฮย่ามา แล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่
He has a beautiful left jab, though.
ก็เขานี่แบ
If he needs to work that jab, it will set up a lot of things more.
เบอร์ครับชนะแน่นอนครับว่ากันอย่างนั้น
There it is.
He sets up the jab, and then when the big shots come, you never see it.
นี่แบดบอย ของแท้เลยครับริ
Well, of course, that great left hook in the first round was set up by a perfect right cross.
คาโดมายอก้า นี่ แก๊งสเตอร์เลยครับ
There's the right cross again, and he tries to follow with the clean-up left hook, just short.
สักอ้าว โดนขวาไปอีกหมัดหนึ่ง เป็นนักกีฬาที่แหมทั้งสูบ บุหรี่ทั้งดื่มแอลกอฮอล์โดนชุดใหญ่เข้าไปอีกแล้ว
Huge right hand by De La Hoya.
ครับปลายยก
Another left hook and a right hand behind it. Great combination.
เราย่านี่มาแบบเน้นจริงๆครับเอาขวา
Four shots.
บัดนี้เอียงไปอีกแล้วมายอก้าตัดขวาล่าง
Mayorga off balance.
อีก ครึ่งนาทีครับโอ้โหยก
This is a technical mismatch so far.
ที่ 2
As much as it was a technical mismatch with Trinidad, this is even more so.
เดลาย่านี่โดนนี่ เฉยๆครับ แต่พอมายอก้าโดน
And this is why Oscar picked him.
เข้าไปของเราย่าเข้าไปนี่ สะดุ้งครับมา
Not so much for the bad mouth and that he would do would help publicity, because he could see that the guy was technically an amateur fighter.
ดูครับไม่มี ชั้นเชิงไม่มีลีลาใดๆทั้งสิ้นครับเดลา ย่านี่เดิน
Well, it's an amateur fighter who beat a very good fighter in Vernon Forrest twice.
อัดเลยครับ อย่างที่เรียนครับไฟแค้นมันแน่นอก
Let's remember that.
ฮุกซ้าย
But his whole claim to fame is basically off of that one fighter.
มา
Well, but that was a pretty good fighter.
ยิง ขวาตัดซ้ายลำตัว ดาราย่า ฉากออกไปครับหมด
To the body by Mayorga, another round technically dominated, as he did against Vargas in a similar style matchup.
ยกที่ 2 อย่างที่เรียนครับว่ามายอก้านี่แบด บอยขนาด
Right hand
Specifically similar because, frankly, Vargas is a much better boxer with much better technique than Ricardo Mayorga.
แท้ครับ เรียก ว่าสูบบุหรี่ วันเป็นซองครับ เรียกว่าขัดกับการเป็นนักกีฬาที่ดีอย่างสิ้นเชิงครับว่ากันอย่างนั้น
Round two, De La Hoya landed 14 out of 22 jabs, 23 of 39 punches overall. 23 out of 39. How long will Mayorga hold up against that?
ไฟนี้นี่ เรียกว่าแฟนมวยรอคอยนะครับเพราะว่า
It's been reported to me by people who might know
อย่างที่เรียน ครับว่าเป็นการ
that Ricardo Mayorga smoked a cigarette in the limousine on the way to the arena tonight.
กลับมา เป็นไฟแรกใน รอบ 20 เดือนของสุดยอดซูเปอร์สตาร์ อย่างออสการ์เดลาโฮยานะครับ
Well, after this fight, he can smoke all he wants and drink all he wants to. And they don't all have to be bought at the store neither
ฉะนั้น ตัวเลข pay-per-view เองก็ ค่อนข้างเยอะนะ เกือบล้าน
in terms of the cigarettes.
หลังคาเรือนนะครับที่ซื้อไฟนี้ไปดูครับ
Suggesting there might be something other than tobacco, but
Undoubtedly he will.
Well,
that's another story.
he has another story. He can do what he wants after tonight. I think he would do it anyway.
Mayorga trying to get in a body shot. Basically, when you see Mayorga throw punches, you see his feet come apart
แล้ว ก่อนหน้านี้ที่เรียนกันไว้ว่ามายอก้านี่ป่วนมาตลอดนะครับก่อนการชกนี่
and splay, and he's so ragged in there.
แม้กระทั่งก่อนชกไม่กี่วันนี่แกยังขู่จะ ถอนตัวอยู่เลยนะครับเพราะว่า
There's no proper coordination at all between hands and feet.
ไม่พอใจกับ รายได้ที่ได้นะ ครับ
And De La Hoya is finding all the empty spots.
ไฟ นี้นี่มายอก้าการันตี2ล้านเหรียญนะครับ เอา ทุบขวา
There's a chopping right hand that connected to the side of De La Hoya's face.
ขณะ ที่เดลาโฮย่า นี่การันตีค่าตัว8ล้านครับบวกกับส่วนแบ่งรายได้อีกต่างหากครับ ว่ากันว่าเฉียด 20ล้านเหรียญเลยครับไฟนี้สำหรับออสการ์เดลา
Oscar careful enough not to just be constantly throwing the jab, but if he could have seen the CompuBox numbers from round two, he might throw it all the time.
โฮย่า ปรากฏว่ามายอก้าไม่พอใจ ครับแหม ขู่จะถอนตัวครับก่อนชกไม่กี่วันครับดอนคิงซึ่ง เป็นโปรโมเตอร์ของเขานี่ต้อง
Jab, jab, jab.
โป้ให้ไปอีก 500,000 เหรียญครับแหมถึงจะยอมชก
Right hand a little short.
หรือว่าแหมแสบกว่านี้ก็ซีมาแล้วครับมายอก้าในนาทีนั้นยิงขวา
Mayorga's punch count is dropping. Now he throws three punches and takes a left hook to the body.
ตัดซ้ายโดนซ้ายบนครับโอ้โห พังงะไปเลยครับมายอก้า
With an uppercut. Perfect shot. Don't see Oscar throw the uppercut all that often, but
เอาละครับ
my goodness, look at the target.
มายอก้านี่นอกจากเวอร์นอนฟอเรสแล้วก็ผ่านมวยดีๆมาพอสมควรเหมือนกันนะครับคอริสปิงก็เจอมาแล้วครับ
There's a welt under the right eye of Mayorga.
แพ้ คะแนนไปนะครับแล้วก็2ไฟต์ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะแพ
It's interesting.
้
Oscar's almost fighting the same type fight that
เฟลิกซ์ตรินิแดดมาครับ ก็เรียกว่า เจอมวยดีมีระดับมาพอสมควรนะครับ
Felix Trinidad fought.
ขณะที่ออสการ์เดลาโฮ
Well, it's clear he watched that fight.
ย่านี่แหม
Yeah, he's not backing back, giving him room to land those punches, but moving into the inside and put some short punches.
ไม่ ต้องพูดถึงครับเสือสิงห์กระทิง แรดนี่ เจอมาหมด แล้วครับ
Virtually any Pro would choose this plan.
นี่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่ด้านหลังกางเกงของเดลาโฮย่านะครับ ปักชื่อลูกชายด้วยนะครับแกเบรียลนะครับเพราะว่า อย่างที่เรียนครับว่าแหม มายอก้านี่ ด่าลามไปถึงลูกเมียครับ
Oscar is making Mayorga.
โอ้โหโดนอัปเปอร์คัตขวาครับเต็มเต็ม
Landed twice and snapped De La Hoya's head back.
ว่าหมัดนี้สวยครับเดลาโฮย่าโดนเข้าไปต้องถอยเหมือนกัน
Best punch of the fight for Mayorga.
Oscar better start jabbing more.
ครับเอาละ ครับ
He's letting the guy get set.
ยกที่3
He's a beautiful golden left hand, and he's not using it.
I'm sure that Floyd Mayweather Sr.
มายอก้าข ยับ
is going to be even more assertive about that point
แหม ประมาทไม่ได้นะ
after this round because he got hit with the uppercut
ครับ สถิติน็อกเอาท์ของมายอก้านี่ก็
and he might not need to get hit like that if he keeps jabbing.
ไม่ธรรมดา นะครับ ชนะ 27น็อกถึง 22
There
There it goes.
แต่ว่าเอาคืน
you go.
เลยครับ
Keep working the jab.
เด ลาโฮย่า
That's the ticket.
1-2 หมดยก
Almost landed a big left hook at the end of the round.
เอาครับยก นี้สนุก
Mayorga got in a couple.
สูสีครับยก
Slightly just enough to move into an uppercut that came from underneath.
ที่ 3 ดูกันต่อครับยกที่
In round three, CompuBox saw a 13-6 edge for Mayorga in Power Connects.
4 ส่วนสถิติ
De La Hoya clearly had the cleaner, more spectacular shots, except for that big uppercut.
ของดาโลย่าวันนั้นก็ชนะ 37 แพ้ 4 นะครับน็อก 29
Harold, how do you have it through three?
Okay, Jim, I thought Oscar won the third round.
อายุนี่ 33 เท่ากันนะครับคู่นี้
30-26, 3 rounds to nothing.
วันนี้ก็
Oscar De La Hoya.
47 แล้ว ครับ
Jim, you got to give him an extra point in round one for knocking him off his feet.
มายอก้านี่โอ้ โหชกมวย
That was a 10-8 round. Oscar De La Hoya, very, very sharp.
ไฟล่า สุดเขานี่เพิ่งปีที่แล้วเองนะครับ
Beautiful left jab, beautiful straight right hand.
แต่ว่าก็
He's won all 3 rounds.
โดนขวาไปเต็มๆโอ้โหเอาซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
Another right cross and a left hand.
แหม เดลาโฮย่านี่แม่นกว่าเยอะครับ
Mayorga got in a shot in between. Two beautiful body punches from De La Hoya.
เอาละครับ ตาลำตัวไป 2 หมัดผายมือบอกไม่เท่าไหร่
And those body punches are designed to take away Mayorga's power.
นะ
Yeah, Oscar needs to keep busy. Cannot let this guy get set. He still need to work his jab a little bit more.
หลังๆนี่
Well,
ก็แหมชกมวยเลยว่า
he's not doing it enough.
หนักไปทาง
Could that be the ring rust that we were supposed to be looking for?
กึ่งๆ โชว์ซะมากกว่าครับ
Yeah, well, I definitely see ring rust.
มายอก้านี่
I'm not impressed with him as far as being sharp for the most part.
แพ้ มากกว่าชนะนะ ครับหลังๆ นี่
I see the ring rust.
ก็เลิกไปแล้วนะครับ
Well, I'm going to
But
ตัด
demur here.
ลำตัว2 หมัด
He's found a way to dominate his opponent without doing that,
ยิงขวา
or not doing it as much as you'd like.
ขวา บนมาเดลาย่า
But
ฉาก หนีออกไปครับดู
he's got a pretty good formula going so far.
รัดกุมกว่ากันเยอะครับ มายอก้าพยายามจะโยกฮุกซ้ายแลกกัน
Incidentally, one other disadvantage for Mayorga in terms of dealing with judges,
ยกที่ 4 นะครับมวยคู่นี้
it's a lot easier to see when you've blocked a long looping punch with your gloves
ยิงขวา
than if you blocked a short punch inside with your gloves.
แหม แกก็ หาจังหวะบวกอยู่เหมือนกัน
So when De La Hoya blocks a punch, we know.
นะครับมายอก้า นี่ ยกที่แล้วนี่อัปเปอร์คัตเต็มๆไปหมัดหนึ่งเกือบหล่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราย่า
Jab, jab, Mayorga moves away. Now Mayorga jabbing twice. Body shot by Mayorga, two left hooks to the body by De La Hoya, and a right, and a third, he missed upstairs.
ยื่นเข้าไป ตัดลำตัว แหม เดลาย่านี่มี หมัดชุดนะครับ
When they get in those exchanges,
เพราะนั้นนี่โอ้โหมายอก้านี่ มาทีละ 1 2 1 2 นี่
Mayorga has his right hand so low when he's there, just so vulnerable to get hit with a left hook.
ไม่ทันเดลาย่าเลยครับเดลาย่า มาที 3 4ครับอ้าว
Is finding several ways to set up his left hook.
มีทุบ ศีรษะทุบท้ายทอยครับเจเดดี้
Well, all you do is get close to Mayorga.
He tells both fighters not to hit on the back of the head.
เตือน 1 2 3 มา
Right hand lands for Mayorga.
สวยครับมายอก้าโอ้โห เอาละ ครับ
In his corner, they Mayorga, you're going to get him in the later rounds. They're hoping that
ดูเหมือนจะดีขึ้น นะครับมายอก้ายกนี้แต่ว่า
De La Hoya fades,
โดน 1-2 เข้าไป
but De La Hoya looks so relaxed in this fight
นี่นอกจาก
that I don't know that it's going to affect his conditioning.
ตัวเดลาย่า กับลูกเมียนี่มายอก้านี่ยังลามไปถึงเทรนเนอร์ของเดลาย่าในไฟต์นี้นะครับก็คือฟลอยด์เมเวเทอร์ซีเนียร์ครับ ลามไปถึง
De La Hoya blocks punches with his gloves.
ไปเรียกฟ ลอยด์เมเวเทอร์ซีเนียร์เป็น monkey ไปนู่นเลยครับ
Mayorga blocks them with his head.
แสบจริงๆนะครับ เรียกว่าเป็นแบดบอยครับเป็นตัวร้ายของวงการมวยโลกครับว่ากันอย่างนั้น
Well, as you know, if you follow the sport, there's considerable speculation about the possibility,
นี่เหมือน พระเอกกับตัวร้ายเลยครับ
if Oscar De La Hoya succeeds tonight,
สู้กันครับ
of a mega fight in September between De La Hoya and the world number one of his punches.
<laughs> หม ดยก
That's a brilliant percentage.
ก็
Larry.
นาที นั้นนี่
Mayorga said he would win because he beat Forrest, who beat Mosley,
มีเค้าลางของไฟ ที่เดลาย่าจะชกกับฟลอยด์เม
who beat De La Hoya.
เวเทอร์นะครับแหม
He's finding out that
ว่ากันว่าถ้า ผ่านไฟนี้ไปได้นี่ก็จะ
that isn't the way it works.
เจรจาชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์ซึ่งนาทีนั้นนี่โอ้ เป็น สุด ยอดมวยโลก
Well, one thing that's been said about
เบอร์หนึ่งปอนด์ต่อปอนด์เลยครับ
Mayorga's conquests of Forrest, in retrospect, a lot of people say, well, Forrest is a
ก็เป็นอภิมหา ซุปเปอร์ไฟ ที่ จะเกิดขึ้นในอนาคต
left jab, right cross fighter, very similar to Oscar De La Hoya.
ครับถ้าเดลาย่าผ่านไฟ นี้ไปได้ อ้าวศีรษะชนกันแล้วครับ
And now the
นี่ฟ้องดูครับโวยหน้าดูครับเจเนดี้บอกไม่ต้องโวยครับเดี๋ยวผมดูเอง
two fighters banged heads.
ผมไม่ได้เจตนาครับไม่มี แผลใดๆครับ
Now Mayorga has something new to be angry about.
ชกต่อ
But a lot of people say, looking back, Forrest was compromised with his left shoulder at that time, injured, and didn't have the kind of strong, assertive jab that you need to keep Mayorga off of him.
ตัดซ้ายลำตัว ยิงขวา บน มายอก้านี่ ในภายหลังนี่ก็โอ้โห ไฟนี่ก็ชกกับเชนมอสลีย์นี่
I just push myself. Don't put that much emphasis on
แทบจะฆ่ากันตายครับ
the fight really was with Vernon, because it hasn't been that much consistency, and even the rematch, I mean, he won it, but it was not that impressive.
แม่ด่า กัน อุตลุดไปหมดนะครับ แถลงข่าวก่อน ชกนี่จะวางมวยกัน หลายๆรอบครับ
It was a very close decision.
บวกกันเด
A lot of people thought Forrest would have gotten it.
ลา ย่าฮุกซ้ายแล้วก็ ซ้ายบนยิงขวาอีกหมัดหนึ่งต้อง
De La Hoya landed two brilliant left hooks,
ถอยเลยครับ
brilliant inside left hooks, while Mayorga was punching over him.
มายอ ก้า โดน เข้าไปนี่มีอาการนะครับอ้าวแล้วครับ
This is great combination punching.
เดลา ย่ารัวเป็นชุดนะครับ
Mayorga's right hand is so low that it's very easy to hit it with left hooks.
โอ้ เวลาเหลือเยอะด้วยนะครับยกที่5นี่
That was Trinidad's best punch, and it's Oscar's best punch.
1-2 ติดการ์ด ตัดลำตัวเดลาย่าเฉยๆครับ
Oscar, for the most part, has made Mayorga fight his fight
ดูความมุ่งมั่นนี่สูง
rather than Mayorga trying to
มากๆ ครับเดลาย่าไฟนี้
make Oscar fight his fight.
ขยับ เข้าไปครับนี่เดินเบียด
Well, it's hard to make the other guy fight your fight when you're getting hit with his left hook.
ตลอดนะครับ ปกตินี่มายอก้านี่เป็นมวยบูมวยบุกนะครับ ชวนทะเลาะแต่วันนี้นี่โดนเดลาย่านี่โดนชิงเดินก่อนเลยครับ
De La Hoya very economical in his punch output.
1 2 3
Maybe not throwing as many punches as Floyd Mayweather Sr.
เอาแล้วครับ
would like to see him throw, but landing an extraordinarily high percentage of the punches that he does throw, like that.
ตัดลำ ตัว ชัก ขาชักไม่ ขยับแล้วครับมายอก้า แหมทำโยกเก็บอาการครับ 1-2 โตมา
Fighting Mayorga requires that you go into the blades of a helicopter.
แต่เดลย่านี่
But once you get there, the body of the chopper is sitting still.
ดูเก็บอาวุธ ได้หมดนะครับ
But Oscar has not been landing clean punches as much as he was earlier, even though he's
เนี่ยครับพอ ตั้งรับนี่แก ก็ไม่ยกกาซะ ด้วยครับมายอก้านี่ให้
shooting them at a close distance. For whatever reason, Mayorga is
ดูครับกระแทกแยบ ไฟที่เขาแพ้เฟลิกซ์ตรินิ
Well, because
feeling them now.
แดดนี่โอ้โหอ่วม
Mayorga is not attacking him the way he was
อรไทยไปเลยนะครับ นับแล้วนับอีก
before because of the fact that he caught so many.
โดนโอ้โหแยบซ้ายเต็มๆ
Brilliant jab by De La Hoya snaps Mayorga's head back.
ถอยเลย ครับ
He does it again.
หมัดแยบนี่นะครับ
Just misses with the uppercut.
เรียกว่าเป็นใบเบิกทางชั้นดีเลย ครับ
Oscar showing a multiplicity of punches here tonight
กระแทกแยบยิงขวา
that we haven't seen from him in some previous fights.
ซ้าย เฉียดไปนิดเดียว
And the left hook just keeps on coming.
ปลายยกที่5เลยครับเดโร ย่ายังเบียด
Straight right hand, bang!
แหมยกนี้นี่จิ้มเอาจิ้มเอาเลยครับ
Left hook, bang!
รับอย่างเดียวเลยครับมายอก้าอ้าวโตมา
Well, people wanted to know if Oscar had become a better promoter than a fighter.
ลุยครับเอา เลยครับเดโรย่าหมุนออก ไป
So far, he's provided
ขว้าง ขวามาปลายยกแล้วนะครับ
a very clear answer to that question.
ทุบทุบ แหม นี่ครับเจเนดี้บอก เตือนไปแล้วนะครับแหม
Downing Mayorga for the second time for hitting De La Hoya on the back of the head.
เมื่อช่วงกลางยกทุบ ท้ายทอยนะครับนี่บอกเตือนครั้งที่ 2แล้วนะครับ
It was a
I said, anytime
ครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะมี ตัดคะแนนได้ครับ
you back up a fighter who wants to fight coming forward,
ดูกัน ต่อครับ
you got him in trouble.
And in
I think that's good advice.
ยกที่ 6 แล้วก็บอกกันเอา
round five, De La Hoya had a 16-7 edge in Power Connects.
ไว้ตรงนี้ครับมวยคู่นี้ กำหนด 12 ยกแต่ยก
According to CompuBox, he also landed 10 of 23 jabs.
7 8 9 10 11 12 ไม่มี ครับจบที่ยก
It was another brilliant round for De La Hoya.
นี้แหละครับ
But to me, it seems, aside from the jab, a lot of those
ศึก มวยชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ เวลเตอร์ เวท WBC ครับริคา
exciting punches are not really landing that cleanly on Mayorga like they used to be.
โดมายอ ก้าเจ้าของตำแหน่งกางเกงสีดำครับเจอกับออ สการ์เด ลาโฮยา
He's landing the jabs, but a lot of the punches he's barely missing them.
ผู้ซึ่งมา พร้อมกับไฟแค้นแน่นอกครับ ลุยเข้าไปครับ
I think that's again because he's got Mayorga backing up.
5 ยกที่ผ่านมานี่ เดินเบียดเน้นๆเลยครับเดลา
Exactly.
โฮยา
More defensive.
No.
Mayorga's much more conscious of trying to get away from De La Hoya's punches.
ไม่มี footwork ไม่มีดู เชิงครับ
De La Hoya got his respect in the first round.
ลุย เข้าไป
Well, maybe he just got into the rhythm of Oscar's punches or whatever it is.
ได้นับ มาตั้งแต่ยกแรกนะครับเดลาโฮ ยาแล้วก็
But I'm looking at it. He's not getting hit that clean anymore.
ยกต่อๆมาเนี่ยทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับ นี่กำลังจะถึงครึ่งทางครับ
Almost landed another blow to the back of De La Hoya's head. Now there's a straight right-hand shot that landed on De La Hoya's forehead.
ยิงขวา เอา เดลา ยาลุยครับ1 2 3 4 เอาโหซ้าย
De La Hoya with a four-punch combination to the body.
เต็มๆ
Two straight shots upstairs.
ไม่ไหวครับต้องนั่งก่อน
Down goes Mayorga again.
เลยครับโอ้โหทิ้ง ตัวครับ
Second knockdown of the fight.
ริคาโดมายอก้าโอ้ดูแววตา ครับ
And for the first moment of the fight, there's a look of discouragement on Mayorga's face.
นี่ เหมือนคนละคนกับก่อนชก เลยครับ เอาเลยครับ
I think he's pretty much given up now.
นับ ครับเจเนดี้
I think he knows he can't
ลุกขึ้นมา
Yeah.
deal with the hand speed.
ถามว่าเอาไหมครับแหมตอบช้าเหลือเกิน ครับมายอก้า
Oscar De La Hoya has more hand speed than Ricardo Mayorga, and he's proving it
เดลายา ลุยเลยครับ ตอนนี้ ดูครับ 1 2นี่โอ้โหใส่ไปนับไม่ถ้วนเลยครับ
face to face. I was one of the many who did not think a knockout for De La Hoya was possible here.
เอาเลยครับ 1 2 โอ้โห นี่ นับไม่ถ้วนของจริงเลยครับรัวไม่หยุดเลยครับรัวเป็นปืนกลเลยครับเดลายา
It's
And it is
ไม่ไหวเลย
over.
down right now.
เจเนดี้ขวางเลยครับเรียบร้อยครับ
It's all over. This fight is over.
โอ้ นี่ครับเป็นชัยชนะที่
A great performance by Oscar De La Hoya.
แหมต้องเรียกว่าสุดสะใจเลย ครับของออสการ์เดลโฮ
And as I've said before, Jim, when a popular fighter
ยานะครับ เอาชนะ TKO ริคาโดมายอ ก้าไปครับด้วย
who's had problems comes back
เวลา1 นาที 25 วินาทีของยกที่
with a great performance,
6 ครับ
it's all the problems have gone away.
ดูครับ รอย ยิ้มนี่มา นี่ครับ
Look at the smile and listen to the crowd.
ดู นี่ครับดูปฏิกิริยาของเดลาโฮย่าก็น่าจะ รู้ครับว่าเขาสะใจจริงๆเลยครับไฟนี้นี่เป็นชัยชนะที่แหม
Boxing gets a shot in the arm. Three knockdowns in the fight.
หอมหวานครับแต่ว่าเนี่ยครับหลังชกครับ
And on the third of the three, referee Jay Nady simply said, that's that.
ก่อนชก นี่
No, great, great finish.
ไม่ชอบขี้หน้ากัน ขนาดไหนครับแต่ว่าหลัง
Oscar knows how to finish off.
ชกนี่ก็
When he gets you hurt, he doesn't load up on any one punch.
ให้อภัยกันแล้ว
He just throws punches in profusion enough where the head goes back.
กันนะครับ
Well, that was reminiscent
And that's right.
มายอก้าเองตามข่าวนี่ก็บอกว่ายอมรับนะครับว่า
of the 12th round rally against Quartey. That was reminiscent of how he knocked out Vargas in the
มา
Vargas, yes.
ว่าเป็น
11th round. You get him against the ropes and just let go.
เดลา ย่านี่เหนือกว่าเขาครับนี่ครับแล้วก็ขอโทษนะครับ เดลาย่า ก็โอเคครับ
And now Mayorga is trying to be a gentleman, no doubt,
ให้อภัย กันครับนี่ครับ
after all the garbage of the last 8 weeks.
นักกีฬาที่ดีครับ ดูภาพช้าจังหวะเผด็จศึก
Let's take a look at the two knockdowns in this round, Emanuel.
อีกทีครับ จังหวะนับนะครับดูครับ speed หมัด ของเดลาย่า
This is a hand speed display.
นี่
Short punches, short punches.
เหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็แหมไม่ เหมือนมวยหยุดไป
Like I said, Mayorga tried to get one punch off.
20 เดือนนะครับ ซ้ายมาสุดท้ายนี่ครับ
Oscar can get three punches off because Mayorga has a swing.
มันมึนนะครับโอ้มายอก้าโดนเข้าไปต้องทิ้งตัว
Same thing here again.
ดูครับ
Short punches, short punches.
นี่ครับเข้าขมับเลยครับ
Well, again,
ผมออกอาการ นี่
I did not think a knockout was possible for De La Hoya here.
เดลาโฮ ย่านี่โอ้ โหยังกับฉลาม ได้กลิ่นคาวเลือดเลยครับ
He gets the knockout in the sixth round.
แล้วดู จังหวะเผด็จศึกครับ
He gets it incidentally 2 rounds earlier than Trinidad.
เดลาโฮย่านี่
I'm somewhat surprised myself.
จังหวะแบบนี้เขา เก่งมากนะครับ
And this is the end of the fight.
เหมือน ไฟที่เขาต่อยกับ
This is what prompted Jay Nady to say, enough,
ไอคอ เต้ยก 12นะครับเขารัวแบบ นี้ครับ
enough, as De La Hoya landed just enough of these punches.
รวมถึงไฟที่ต่อยกับ
Just enough, not trying to load up on
เฟร์นันโดวากัสด้วยครับ
Just enough of the punches by throwing straight,
any one punch.
พอได้ที่แล้วแก
by continuing to throw him straight.
รัวให้กรรมการจับแบบนี้แหละ ครับ
He got enough leather on Mayorga to convince Jay Nady.
นี่ครับ ใส่ไม่ต้องนับเลยครับ
Again, this is what he did to Quartey in the 12th. This is what he did to Vargas in the 11th. This is what Oscar De La Hoya does
นี่แหละครับ ผู้บรรยายก็บอกครับ ว่า ไฟกับคอเต้กับ
when he thinks he smells knockout.
ไฟกับวากัสก็แบบนี้ครับ รัวเป็นชุดๆเลยครับ
Oscar's one of the best finishers in the game. You very seldom you see him get a guy seriously hurt and the guy gets off the hook.
แล้วก็เนี่ยครับ 3-4 มา สุดท้ายนี่นะครับ
What a show. What a show by the sport's biggest attraction.
ซ้ายขวา
Well, he is back,
นี่ยังนะครับ
and we will be seeing him in September.
20 months without it.
นี่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็รัวไปเรื่อยครับแล้วก็ นี่ครับขวาหมัดนี้
Boxing needed that.
ดูครับตาลอยไปแล้วครับเจเนดีก็ขวางครับยุติการชกนะครับ
All right, let's go to Michael Buffer now for the official particulars on the Oscar De La Hoya win.
แล้วก็ไฟ ต่อมานะครับเดโลย่าก็ ชกกับ ฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับในปี 2007 นะครับแต่ว่าก็แพ้คะแนนไปครับ
Ladies and gentlemen, from the MGM Grand of Las Vegas,
เอาละครับ
referee Jay Nady
ประกาศผลการชกอย่างเป็น ทางการครับไมเคิลบัฟเฟอร์
steps in and calls a halt to this bout. The official time, 1 minute, 25 seconds
1 นาที 25 วินาทีของยกที่
of round number 6.
6 ครับออสการ์เดโลยา
The winner by knockout victory, and now
ชนะ TKO ครับ
the new
แล้วก็
WBC Super Welterweight
แย่งเข็มขัดแชมป์โลก ซูเปอร์เวลเตอร์เวท WBC ครับ
Champion of the world,
ไปครองได้สำเร็จนะครับ
the fighting pride of East LA, the Golden Boy,
นี่ครับ The Golden Boy ครับออสการ์เดลาโฮยาครับ
Oscar De La
ดูครับตอนนั้นนี่ Golden Boy Promotion นี่ก่อตั้งแล้วนะครับข้างหลังนั้นเชนสปอสลีย์ครับ เมื่อสักครู่มาเป็นผู้บริหารด้วยครับ คู่ปรับเก่า ครับ
First round, but no, I think I already had my plan up in my head.
เอาละครับนี่คือไฟต์คลาส สิกในสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่ไหน โปรดติดตามชมนะครับ
Was there any talking during the fight?
หรือว่าอยากดูคู่ไหนแนะนำกันมาได้ครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้ว
His reactions to the punches that I threw
ลาไป ก่อนสวัสดีครับ
at him.